ครับผม <coughs> สวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะจากหน้างานจริงนะครับครับ ก็ รับแจ้งจากลูกค้าเนาะว่าให้มาเช็คดูระบบน้ำ อัตโนมัติ manual นะครับเนาะ พอดี เป็นระบบอัตโนมัติไม่ทำงาน นะครับเนาะก็ ระบบ auto เป็นลูกลอยไฟฟ้าทำงานทำงานสั่งจ่ายจากข้างบนอีกที บนแท้งนู่น ผมได้ทำการเช็คนะครับเนาะจากแนวทางการเช็คก็แบบแรกผมเช็คที่สวิตช์ก่อน สวิตช์ นะครับสวิตช์แหล่งจ่ายให้ แบบแรกผมเช็คที่แหล่งจ่ายก่อนเลยเนาะโอเคนะไฟมาครบทุกอย่าง สองร้อยยี่สิบเต็ม ระบบ manual ก่อน ระบบ manual ทำงานไม่ได้ติดทำงานตามปกตินะครับ ระบบ auto มีปัญหา เช็คที่ auto ไฟมาครบนะครับเนาะไปหาที่ลูกลอย วนจ่ายให้ลูกลอยนะประมาณนี้ครับนะเช็คแต่ตู้แต่ละตู้ไม่เหมือนกันนะครับเนาะ ก็ การทำงานก็หลักการเดียวกัน นี่ครับเช็คที่ลูกลอย สายเข้า จากสวิตช์ ไปหาลูกลอยปรากฏว่าไฟมาเต็มแต่ออกจากลูกลอยไฟไม่มานะครับเนาะ ก็สันนิษฐานได้ว่า ลูกลอยมีปัญหา ลูกลอยน่าจะมีปัญหา นะครับเนาะ ถ้าลูกลอยอย่างนี้มีปัญหาอย่างนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนแท้งดีกว่าครับเนาะว่า ลูกลอยมีปัญหาอะไรยังไงนะครับเนาะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นแป๊บนึงนะครับเนาะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนลูกลอยมีปัญหาอะไรมายังไง ผมก็เตรียมลูกลอยมาหมดแล้วครับเนี่ย ลูกลอยก็เป็นลูกลอยแบบนี้ครับเนาะ ลูกลอยไฟฟ้านะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวลองดูครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน นะครับผมผมได้ขึ้นมาข้างบนนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเนาะว่า ว่าเป็นยังไง นะครับปรากฏว่ามาเช็คที่ตรง ข้างบนไฟโอ้เห็นเปล่าไม่ได้จะเห็นนะแสงค่อนข้างร้อนไฟค่อนข้างร้อน ไฟมาครบแล้วครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ไม่สั่งจ่ายขาหนึ่ง เดี๋ยวผมลองมือล้วงเข้าไปข้างในดูเนาะ อ่านี่ครับ เห็นไหม เออสปริงน่าจะแข็งเกิน ต้องดึงลงครับเนาะ อาการนี้น่าจะเป็นอาการของ สปริงล้าสปริงแข็งครับ แข็งเกินไปอะไรประมาณนี้ครับเนาะ ก็ถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้นะครับ แต่ซ่อมแล้วการใช้งานคงจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมผมว่า อ่าเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนให้เขาเลยเนาะอายุใช้งานก็คงจะเกินสามปีนะดูจากน็อตและสนิมกินอะไรประมาณนี้ครับเนาะความชื้นอาจจะขึ้นมาทำให้สปริงหรือหน้าคอนแทคแข็งสปริงแข็งอะไรประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าพูดผิดอะไรงั้นขออภัยด้วยครับเนาะอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับ อ่าทุกครั้งนะครับ เป็นคำเตือนเนาะ ก่อนทำการติดตั้งติดตั้งอะไรก็ตามให้ทำการปลดแหล่งจ่ายไฟก่อนนะครับแต่ในที่นี้ผมไม่ได้ปลดแหล่งจ่ายไฟนะครับไฟทุกอย่างมาเต็มร้อยเหมือนเดิมนะสองร้อยสิบโวลต์คือเต็มเต็มเต็มเลย นะครับก็ ให้ความระมัดระวังกับตัวเองด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า สถานที่ค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากๆเลย ผมขึ้นมานี่ก็ประมาณตึก สามสี่ ชั้นนะ แทงน้ำอยู่ข้างบนนะเนาะ ก็ โอเคครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน ลูกลอยเลยแล้วกันนะครับเนาะ คาดว่าคงจะมีปัญหาลูกลอย ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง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 เปลี่ยนดูกันแล้วเรามาดูอีกทีว่ามันจะทำงานไม่ทำงานครับเนาะครับผม ครับผมก็ได้แกะของใหม่ออกมานะครับเนาะ มีสายให้ที่ห้อยลูกลอยนะครับเนาะ เราทำการสอดสายเข้าไปในฐานเดิมของมัน อ่าผมพอดีฐานเดิมของมันมันเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือว่าไม่แน่ใจครับว่าใส่กันได้เนาะ ผมก็เลยใช้ฐานเดิมของมันเลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนฐานฐานใหม่ ถามว่าใช้ได้ไม่ใช้ได้เพราะว่าฐานไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเนาะ ผมใช้ฐานเดิมมาเลยครับแล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะฮะแล้วมันจะมีน็อตอยู่สองตัว นะครับ อ่าก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำล้นนะครับเนาะ อ่าผมใช้อยู่ที่คู่ A นะครับ เป็นคู่ A คู่ A ไม่รู้เห็นหรือเปล่าผมน่าจะถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะเป็นคู่ A ก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรหรือเปล่าประมาณนี้ฮะ ก็คือ น้ำล้น น้ำล้นให้ดูของ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเนาะ มันจะมีคำว่า A ครับ A คือน้ำล้น เอ หนึ่ง เอ สอง เนาะ บี หนึ่ง บี สอง คือน้ำแห้ง ที่ผมใช้นี่คือผมใช้ เอ หนึ่ง เอ สอง ในการ ตั้งลูกลอยนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำจะล้นมันสั่งตัดอะไรประมาณนี้ เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมามัดลูกลอยกัน นะครับเนาะ ผมก็ได้ทำการปิดลูกลอยเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ตอนนี้ไฟก็มา ตามที่ผมว่าแต่น้ำยัง ยังมีเยอะอยู่นะครับเนาะผมตั้งลูกลอยต่ำไปนิดนึงเนาะ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็มีหลายปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือสปริงแข็งหน้าสัมผัสไม่แตะอะไรประมาณเนี้ย ลูกลอยเบาลง เหตุที่เบาลงก็คงจะประมาณว่าสปริงแข็งขึ้นนะครับเนาะ ลูกลอยที่มีอยู่ไม่สามารถหน่วงให้มันลงไปได้หน้าสัมผัสคอนแทคเลยไม่แตะถึงกันนะครับเนาะผมพูดอะไรไม่ถูกต้องไปก็ขอโทษด้วยนะครับเนาะถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้แต่ในที่นี้คือ เอ่อ ลูกค้าต้องการความรวดเร็วเพราะว่าเป็นห้องพักก็ ผมได้ทำการเปลี่ยนไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปซ่อมอะไรมันครับเนาะก็คือ ก็สองร้อยกว่าบาทลูกลอยครับเนาะไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นลูกลอยไฟฟ้า แบบลูกลอยสองลูกหน่วงนะครับเนาะวิธีใส่ก็ตามนั้นนะครับต้องการตั้งระดับแท้งน้ำสูงเท่าไหร่กว่าก่อนจะลดก็ สมมติทดสอบหนึ่งสามสิบเซนก็แล้วแต่ แล้วก็ลูกลอยห้อยตามนี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือมันลูกลอยของเขาเนาะ แต่ถามว่ามาแบบนี้ดีไหม ก็ดีอยู่ระดับหนึ่งแต่ สำหรับผมนะครับนานๆไปเนี่ย สปริงมันเริ่มล้าเพราะมีความชื้นจากข้างล่างขึ้นมาขาข้างบน ร้อนเจอแดดเจอร้อนเจอแดดเจอฝนเจอหนาวมันมีความชื้นนะครับเนาะทำให้เหล็กหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นเกี่ยวกับสนิมกินได้มันจะทำให้เกิดความ แข็งขึ้นมา นานๆไปมันจะไม่ค่อยลงครับ วิธีแก้อย่างก็คือเอาขวดน้ำกระทิงแดงอะไรพวกนี้ใส่น้ำแล้วถ่วงเข้าไปอีกลูกนึง ให้มันหนักขึ้นนะครับเนาะก็ ก็แนวทางครับเนาะ แต่อย่าหาทำนะครับประเภทว่าทำแล้วไม่ปลดไฟนะแหล่งจ่ายไฟต้องปลดทุกครั้งก่อนทำงานนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ปลดนะครับ ผมทำการขึ้นมาใส่ตรงไฟตรงเลย เพราะว่าผมต้องการลองลูกลอยด้วยข้างบนเนาะว่าน้ำมาไม่มาอะไรประมาณนี้ครับเนาะตอนนี้ได้ทำการดึงลูกลอยลงละ เพราะว่าน้ำมาขึ้นน้ำขึ้นโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้ข้างล่างกันครับ ครับผมจากหน้างานจริงนะครับก็เมื่อกี้ผมได้ขึ้นข้างบนไปแล้วแล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ได้ทำการเทส โอเคก็ผ่านครับเนาะ ตอนนี้ไฟก็มาจ่อตรงที่ลูกลอยแล้วครับเนาะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ตัวขาจ่ายจากข้างบน ยังไม่ทำงานนะครับเพราะน้ำมันเต็มอยู่ ก็เป็นในทางการเช็คนะครับ ก็อ่า นี่เป็นตู้แบบแบบแบบง่ายครับเนาะแบบสตาร์ทตรง ครับเนาะไปหา submerse ข้างล่างเลย ก็ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับเนาะแนวทางการเช็ค ถ้าทำอะไรไม่เข้าใจผิดพลาดอะไรก็ขอมาขออภัยด้วยนะครับนะครับเนาะก็ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ